สวัสดีครับ จาก อี พี ที่แล้วที่เราเดินขึ้นมาชมวิวบนพระบรมบรรพตหรือภูเขาทองเนี่ย ตอนนี้เราอยู่บนยอดภูเขาทองแล้ว ได้ชมความงามของวิวบนที่สูง สามร้อยหกสิบ องศาใจกลางเมืองกรุงเทพ กว่าเราจะเดินขึ้นมาถึงยอดภูเขาทองเนี่ยต้องผ่านบันไดมาถึง สามร้อยสี่สิบสี่ ขั้น เพื่อชมวิวสวยสุดลูกหูลูกตา เพื่อถ่ายรูปสวยๆ และด้านในมีพระบรมบรรพตที่มีพระประธานคือพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถ พระพุทธรูปปางทรงเครื่องจักรพรรดิสีทอง บนยอดภูเขาทองนี่ครับ มีจุดที่เป็นสะดือกรุงเทพหรือเป็นศูนย์กลางของประเทศไทยเราอยู่ กำหนดให้อยู่ที่บริเวณยอดภูเขาทอง จุดกึ่งกลางตรงนี้เรียกว่าศูนย์กำเนิดและเป็นศูนย์กำเนิดของสะดือประเทศ และได้มีการตอกหมุดเป็นหลักฐานเพื่อเป็นหมุดอ้างอิงค่าพิกัดศูนย์กำเนิดบนยอดภูเขาทองครับ แต่ปัจจุบันมีการเปลี่ยนไปคือมีการใช้ระบบ ยู ที เอ็ม มาแทนที่ซึ่งเป็นสากลมากกว่า สายมูไม่ควรพลาดที่มาสักการะบูชาเพื่อการค้าขาย เช่นการขายอสังหาริมทรัพย์การขายที่ดินจะเป็นผลดีมาก สำหรับการเข้าชมเนี่ยนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถเข้าชมได้ฟรีครับ แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติจะมีค่าเข้าชมเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น เราขึ้นมาชมวิวและไหว้พระนานแล้ว เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง เพื่อไปไหว้หลวงพ่อโตวัดสระเกศกันดีกว่าครับ ก่อนลงไปไหว้หลวงพ่อโตวัดสระเกศ ผมขอแวะคาเฟ่ชื่อร้าน Golden Mouse Coffee ถึงแล้วครับ ร้าน Golden Mouse Coffee บรรยากาศดีมาก เป็นอยู่ระหว่างทางเดินขึ้นภูเขาทอง บรรยากาศนั่งสบาย ลมเย็น อากาศถ่ายเทดี มีห้องน้ำให้พร้อม แถมยังเป็นมินิมิวเซียมด้วยครับ มีกำแพงที่มีประวัติภูเขาทอง ได้กาแฟคาปูชิโน่เย็นๆ ขนมปังหวานๆ หายเหนื่อยแล้ว เราไปเที่ยวกันต่อ จุดต่อไปเราจะไปกันที่แล้งวัดสระเกศครับ เมื่อก่อนวัดสระเกศมีแล้งเต็มไปหมด เนื่องจากว่าในอดีตเคยมีโรคห่าเกิดขึ้นหรือเรียกว่าอหิวาตกโรค โรคห่าเวียนมาในทุกฤดูแล้งและหายไปในฤดูฝนเช่นนี้ทุกปี จนปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง อหิวากลับมาระบาดอีกครั้ง เขาเรียกว่าโรคห่าลงปีลากา ศพที่ตายกันก็มาเป็นอาหารของแล้งที่วัดสระเกศเนี่ยครับ กันแล้วครับ หลวงพ่อโต เรามาไหว้หลวงพ่อโตเพื่อเป็นสิริมงคลกันครับ